สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมบีนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาชมที่ดินสวนไผ่นะครับ ติดถนนคอนกรีตนะครับผม แปลงนี้เป็นสวนไผ่นะครับ ตั้งอยู่ตำบลแก่งดินสอ อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรีนะครับผม ห่างเซเว่นอยู่ประมาณ สองจุดแปด กิโลเมตรนะครับ เข้ามาจากถนน สามศูนย์สี่ ประมาณ สิบสอง กิโลเมตรนะครับผม แปลงนี้สวยติดถนนนะครับ ถ้าใครสนใจแปลงนี้ก็เข้ามาชมกันได้นะครับ เนี่ยนะครับ แปลงสวนไผ่แปลงนี้เลยนะครับผม ด้านหลังก็จะมีถนนด้วยนะครับ เป็นถนนสาธารณะนะครับ นี่หน้ากว้างติดถนนคอนกรีตนี่ ตั้งแต่ต้นต้นเสาต้นนู้นนะครับ เนี่ยหน้ากว้างยาวเลยนะครับผม เนี่ยนะครับ ถ้าสวนไผ่ตรงนี้เนี่ยถ้าไม่เอานะครับ ก็สามารถเอาออกได้นะครับ ตรงนี้ก็เข้ามาจากถนน สามศูนย์สี่ ก็ประมาณ สิบสอง กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ออกเส้นทางที่จะไปเขาตะโกได้นะครับ ประมาณ สองจุดแปด กิโลเมตรนะครับ เป็นโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนนะ อ่า มีโฉนดนะครับผม พร้อมโอนเลยนะครับ แปลงนี้นะ นี่นะครับ ติดถนนนะ ไม่เปี่ยวนะครับ มีน้ำมีไฟนะ นี่มีน้ำประปา มีไฟฟ้านะครับ ด้านหลังของที่ดินก็จะเป็นคลองส่งน้ำนะครับผม มีเพื่อนบ้านนะครับ รอบๆก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่นะครับผม นี่นะครับ แปลงนี้ห้าไร่หนึ่งงานกว่านะครับ ขายไร่ละสามแสนห้านะครับ สามารถคุยต่อรองราคาได้นะครับ ถ้าสนใจนะ โฉนดพร้อมโอนเลยนะครับ สวยครับ แปลงนี้ ที่ไม่เปี่ยวครับ มีเพื่อนบ้านมีน้ำมีไฟ โฉนดครุฑแดงนสสี่จ นะครับ อำเภอนาดีนะครับ ตำบลแก่งดินสอ ใกล้กับเขื่อนนฤบดินทร์จินดา เขื่อนในหลวงรเก้านะครับ มีคลองส่งน้ำอยู่ด้านหลังด้วยนะครับ เหมาะทำสวนปลูกบ้านสวนนะครับ อยู่ใกล้ชิดธรรมชาติ โซนเนี้ยจะเป็นโซนที่ว่า เอ่อน้ำไม่ท่วมนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะขึ้นทางที่ว่าจะขึ้น ใกล้ๆทับลานนะครับ ทับลานเขาปัก ช่องเขาตะโก ไปออกช่องเขาตะโกได้นะครับ ออกน้ำตกปางสีดาไปสระแก้วได้นะครับผม ท่านใดที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก หนึ่ง เก้า สอง แปด เก้า สอง ศูนย์ เก้า เก้า หก หนึ่ง เก้า สอง แปด เก้า สอง ครับ ที่ดินแปลงนี้สวยงามมากๆครับ หรือว่าท่านใดต้องการหนึ่งไร่ถึงสองไร่นะครับ ก็แบ่งได้นะครับ แปลงนี้นะครับ น้ำไฟสะดวกถนนสะดวกนะครับ กว้างนะครับนี่สวนไผ่ นะครับนี่ สวยงามมากๆครับ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม ครับผมขอขอบคุณครับ